สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการย้ายแอปพลิเคชันจาก eye4 ไปแอปใหม่ที่ชื่อว่า okam Pro นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่าการที่ย้ายแอปพลิเคชันเนี่ยมันทำยังไงนะครับผมมีลูกค้าหลายคนเลยถามมาว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเคยใช้ eye4 อยู่นะครับกล้องรุ่นใหม่ๆใช้ eye4 ได้ไหมนะครับผมจะแจ้งอย่างนี้ว่าตัวกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะ support กับแอปใหม่ okam Pro มากกว่า เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันใหม่เนี่ยมันจะ support ลูกเล่นของกล้องรุ่นใหม่ๆได้มากกว่าดีกว่านะครับฉะนั้นถ้าใช้กล้องรุ่นใหม่ๆนะครับควรจะใช้แอปใหม่ที่เป็น okam Pro ทีนี้ก็จะมีคำถามเกิดขึ้นมาอีกว่ากล้องรุ่นเก่าๆที่ใช้อยู่ในแอป eye4 ทำยังไงนะครับบางคนก็จะใช้แยกแอปไปเลยนะครับแต่สำหรับบางคนเนี่ยการใช้สองแอปมันลำบากมันยากนะครับสามารถย้ายจาก eye4 ไปใช้ okam Pro ได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการย้ายจากแอป eye4 เนี่ยย้ายมาใช้ okam Pro ทำยังไงมีขั้นตอนยังไงนะครับในกรณีที่เราลืมรหัส password ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะมันมีวิธีแก้ไขนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะสอนทั้งหมดเลยว่ามันสามารถดึงข้อมูลจาก User เก่าย้ายมาไว้ในแอปพลิเคชันใหม่ยังไงทำยังไงบ้างนะครับแต่ขั้นตอนแรกนะขั้นตอนแรกเราจำเป็นจะต้องมีอีเมลก่อนนะครับในกรณีที่เราจำชื่อกับรหัสผ่านไม่ได้นะครับถ้าเราจำชื่อเข้าระบบกับรหัสผ่านที่เข้าระบบไม่ได้นะครับจำเป็นต้องมีอีเมลนะคลิปนี้ผมจะไม่ได้สอนวิธีการสมัครอีเมลนะต้องไปหาวิธีลงทะเบียนอีเมลกันเอาเองนะครับโอเคผมขอเล่าให้ฟังก่อนมันจะต้องทำยังไงแต่ถ้าสำหรับคนที่จำชื่อกับรหัสผ่านที่เข้าระบบได้นะครับก็สามารถเอาชื่อเนี่ยชื่อกับรหัสผ่านเนี่ยไปเข้าระบบในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า okam Pro ได้เลยตัวกล้องที่ติดอยู่ในแอป eye4 เนี่ยก็จะย้ายไปอยู่ในแอปใหม่ okam Pro ทันทีโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งกดรีเซ็ตกล้องนะครับข้อมูลทั้งหมดจะย้ายไปอยู่ในแอปพลิเคชันใหม่ทันทีนะครับถ้าคนจำชื่อกับรหัสผ่านได้นะครับแต่ถ้าสำหรับคนจำชื่อกับรหัสผ่านไม่ได้นะครับจำเป็นต้องมีอีเมลนะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีกู้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีกู้รหัสผ่านนะครับแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากไปนั่งกดรีเซ็ตกล้องนะครับไม่ต้องไปนั่งกดรีเซ็ตกล้องบางทีแบบกล้องรุ่นเก่าๆมันรีเซ็ตติดตั้งยากนะครับเดี๋ยวผมจะสอนเลยโอเคเดี๋ยวลองมาดูขั้นตอนว่ามันทำยังไงนะเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้มือถือ Android นะในการย้ายให้ดูนะนี่ในในมือถือผมก็จะมีทั้งแอป okam Pro แล้วก็ eye4 ให้เราเข้าแอป eye4 เลยเพื่อไปดูข้อมูลเก่านะครับพอเข้าแอปพลิเคชัน eye4 แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีกล้องอยู่สามตัวในแอป eye4 เนี่ยผมจะมีกล้องอยู่สามตัวนะครับที่ออนไลน์อยู่นะครับทีนี้เราต้องการจะย้ายแอปพลิเคชันเนี่ยเราจะไม่ใช้ eye4 แล้วเราจะไปใช้แอปใหม่ของ vstarcam ก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า okam Pro นะครับผมให้เราไปที่ของฉันครับ กดไปที่ของฉันนะ ด้านล่างขวานะครับ แล้วก็ไปกดตรงนี้ครับ รูปคนตรงที่ไม่ได้ตั้งเนี่ย กดรูปคนปุ๊บ ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องจำนะครับ มันจะเป็น username ที่เราใช้เข้าระบบนะครับ ชื่อนะครับ ตรงนี้นะ มันจะมี username นะครับ ตรงนี้ให้จดไว้นะ ให้จดไว้เป็นชื่อที่ใช้เข้าระบบนะ ที่เหลือก็คือรหัสผ่านนะครับ ปกติเนี่ยรหัสผ่านน่ะ ก่อนที่เราจะล็อกอินเข้าสู่ระบบเนี่ย มันจะเซฟรหัสผ่านเราไว้นะครับ แต่ถ้าออกไปแล้วไม่เจอรหัสเนี่ย อันนี้เกมเลยนะครับ เราจะเข้าระบบไม่ได้อีกเลย อ่า แต่ถ้าเราจำรหัสไม่ได้จริงๆนะครับ วิธีแก้ของผมก็คือให้ไปใส่อีเมลนะครับ ให้ไปผูกอีเมลกับชื่อบัญชีนี้นะครับ โดยการกดย้อนกลับไปหนึ่งครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่าหมายเลขบัญชีและความปลอดภัยนะครับ ให้เข้าไปตรงนี้นะครับ เข้าไปตรงนี้ให้เราไปเชื่อมโยงอีเมลนะ ให้เราไปเชื่อมโยงอีเมลนะครับ ผมกับ Account นี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ อันนี้ผมผูกไว้แล้วนะครับ มันก็เลยขึ้นว่ามีอีเมลนี้ผูกอยู่นะครับ พอเราใส่อีเมลเข้าไป ข้อมูลในการกู้รหัสผ่านเนี่ยจะถูกส่งเข้าอีเมลนะครับ อันนี้คือการผูกอีเมลไว้เพื่อรีเซ็ตรหัสผ่านในการเข้าระบบนะครับ ทำให้เราสามารถกู้ Account ได้ เวลาเราเข้าระบบไม่ได้นะครับ ผมใส่อีเมลไว้เพื่อกู้รหัสผ่านนะครับ พอเราใส่อีเมลไว้แล้วนะครับ ให้เรากดออกจากระบบเลยนะครับ วิธีการออกจากระบบเนี่ยก็กดตรงรูปคนตรงนี้นะครับ เรากดไปที่ Log Out เลยนะครับ เราต้องทำการผูกอีเมลก่อนนะ ถ้าผูกแล้วเนี่ยกดออกจากระบบเลย อ่า เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าถ้าออกจากระบบแล้วเนี่ยปกติเนี่ยเราเข้าแอปพลิเคชัน iPhone เนี่ยมันจะมีรหัสผ่านนะครับ มันจะมีรหัสผ่านในการบันทึกอยู่นะครับ มันจะมีการจดจำรหัสผ่านตรงนี้นะครับ ถ้าสำหรับคนที่กดตรงนี้มันจะจำชื่อในการเข้าระบบกับรหัสผ่านไว้นะครับ วิธีการดูรหัสผ่านเนี่ยมันจะมีรูปตาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยปึ้ง เราจะได้ชื่อกับรหัสผ่าน เราเอาชื่อกับรหัสผ่านตรงนี้ไปเข้าระบบได้เลยนะครับ เอาชื่อกับรหัสผ่านตรงนี้ไปเข้าระบบ okam Pro ได้เลย ตัวกล้องจะย้ายไปเข้าแอปพลิเคชันทันทีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเข้าให้ดู ไปเข้าแอป okam Pro ให้เราใส่ชื่อนะ ชื่อเมื่อกี้กับรหัสผ่านเมื่อกี้อ่าพอใส่เสร็จปุ๊บนะครับ ด้านขวามือบนนะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็นประเทศไทยนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ฉันอ่านและยอมรับกดติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับ ใส่รหัสผ่านเข้าไปนี่นะครับ ใส่รหัสผ่านเข้าไปกดล็อกอินครับ เดี๋ยวลองดูนะ ตัวกล้องที่อยู่ในแอป eye โฟร์ ก็จะย้ายเข้ามาอยู่ใน okam Pro ทันที เดี๋ยวลองมาดูนะ มันมีกล้อง สาม ตัว ผม add กล้องเข้าไป สาม ตัว อ่ะ นี่นะครับ หนึ่ง ตัวดูได้นะครับ ตัวที่สองครับ ตัวที่สองก็ดูได้นะครับ ตัวที่สามดูได้นะครับ ย้ายเข้ามาหมดเลย นี่คือการย้ายชื่อนะครับ ย้ายชื่อเข้ามาใช้แอปพลิเคชันใหม่ของ eye โฟร์ วิธีการทำไม่ยากนะครับ เราไม่ต้องไปลำบากปีนรีเซ็ตกล้องนะครับ อันนี้คือวิธีการย้ายข้อมูลจากแอปเก่ามาแอปใหม่นะ แต่ในกรณีที่เราจำชื่อรหัสผ่านไม่ได้ อ่า เดี๋ยวผม logout ก่อน
อ่า เดี๋ยวเรากลับมาที่แอป eye โฟร์ ก่อนนะครับ เรามาทำการกู้ข้อมูลก่อน ในกรณีที่ logout มาแล้วไม่เจอ username ไม่เจอ password เลย หายหมดเลยนะครับ เราไม่รู้รหัสผ่านไม่รู้อะไรเลยนะครับผมจำอีเมลได้ใช่ไหมที่ผมบอกให้เชื่อมอีเมลเพื่อ sync กับ Account นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับให้กดลืมรหัสผ่านแล้วใส่อีเมลนะครับ กดตรงลืมรหัสผ่านนะ
แล้วเราทำการใส่อีเมลที่เราผูกไว้กับบัญชีก่อนออกจากระบบนะครับ ที่เมื่อกี้ผมบอกให้ผูกกับบัญชีอีเมลไว้ อ่า ใส่อีเมลเข้าไป พอใส่อีเมลเสร็จนะครับ กดส่งไปเลย ปึ้ง ตัวแอปพลิเคชันก็จะส่งข้อมูลการรีเซ็ตรหัสผ่านไปให้เราทางอีเมลนะครับ ให้เรากดยืนยันทางอีเมล แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่นะครับผมหลังจากเรารีเซ็ตรหัสผ่านทางอีเมลแล้วนะครับ เราก็จะได้รหัสผ่านใหม่มานะครับ ให้เราพิมพ์ชื่อเข้าระบบนะครับ ชื่อที่เข้าระบบเนี่ยจำได้ไหมที่ผมบอกให้จดนะครับ เป็นชื่อที่เข้าระบบนะ อันนี้คือชื่อที่ใช้เข้าระบบนะครับ ตรงนี้รหัสผ่านเนี่ยก็ใส่รหัสใหม่ที่เราแก้ไขทางอีเมลนะใส่ลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ใส่รหัสผ่านใหม่เข้าไปได้เลย แล้วเราก็จะเข้าระบบได้เหมือนเดิม กดเข้าสู่ระบบครับ พอเข้าระบบได้ตัวกล้องก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือวิธีการกู้นะ วิธีการกู้ข้อมูลนะครับ อ่า หลังจากเราได้ชื่อกับรหัสผ่านในการเข้าระบบแล้ว เราก็เอาชื่อกับรหัสผ่านเนี่ย เราก็เอาชื่อกับรหัสผ่านไปล็อกอินเข้าแอปใหม่ได้เลย อ่า แบบนี้เลยนะครับ เปลี่ยนประเทศนะครับ อย่าลืมดูประเทศจำเป็นจะต้องเป็นประเทศไทยนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ฉันอ่านและยอมรับแล้วกดติ๊กถูกนะ ใส่ชื่อเข้าระบบ ใส่รหัสผ่าน แล้วก็กดล็อกอิน ตัวกล้องก็จะย้ายเข้ามาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปปีนรีเซ็ตกล้องทุกตัวนะครับ เราก็จะได้ใช้แอปใหม่แล้ว คราวนี้แอปเก่าก็ไม่ต้องไปเข้าระบบแล้วให้ยุ่งยากนะครับ ใช้แอปเดียวไปเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากใช้หลายแอปนะ ก็ใช้วิธีการนี้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมวิธีการย้ายแอปพลิเคชัน eye โฟร์ ให้มาใช้งานในแอป okam Pro นะครับ เพื่อรองรับกล้องรุ่นใหม่ๆที่จะมีเข้ามาเรื่อยๆ หลังจากนี้กล้องรุ่นใหม่ๆก็จะใช้แต่แอป okam Pro อย่างเดียว จะไม่ค่อยมีกล้องรุ่นไหน support eye โฟร์ แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะมีลูกเล่นใหม่ๆมาเรื่อยๆ พัฒนามาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่วยกดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ